น้ำอยู่ระดับ หัวเข่านะครับ น้ำเชี่ยวแรง แรงขนาด ขอบคุณตังอาสาสมัคร หน่วยกู้ภัยฮุก 31 นครราชสีมา โคราชนะครับ เอาเฮือมาจ้วย แล้วก็หลายๆ ทีมงาน หลายๆ หน่วยงานเลยนะครับ เอาเฮือมาจ้วย แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องตี้อยู่ต่างๆ จังหวัดนะครับ ทั่วประเทศ เอาน้ำใจ๋มาส่งปี้น้องจาวละปูนเจียงใหม่ครับ ตึง อาหารเครื่องดื่ม อาหารเครื่องดื่ม อาหารแห้ง เฮือ แจกข้าวกล่อง ครับ อันนี้อยู่ตี้ แยกป่าแดดเจียงใหม่ครับ ถนนสายซุปเปอร์ไฮเวย์ สายเจียงใหม่ลำปางขาเข้าครับ ขาเข้าเจียงใหม่นะครับ ฝั่งซ้ายนี่น้ำท่วมลึกขนาด น้ำเชี่ยวแฮงตวย ครับ ผ่อตี้รถนะครับ อันนี้ขนาดรถโฟร์วีลนะครับ ยกสูง ก็จะเข้าในรถละ ครับ ลม น้ำแฮง มีเฮือ มาต้อนฮับ มาจ้วยเหลือผู้ประสบภัย มีหลายคนนะครับ อยู่ในตึกก็ทำออกมาบ่ได้ แล้วก็บ่เป๋นอะหยังครับ มีก๋านแจกข้าวกล่องมีหยังอยู่ ถอยไปละ จากโคราชเลยนะครับ ฝั่งขวานี่ก็รถยังสัญจรไปมาได้อยู่ครับ ค่อนข้างจะลำบาก ก็มีเฮือมาตวย เอาละ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยไปก่อน อย่างตี้บอกครับ ณ เวลานี้วันนี้ครับ วันตี้ 6 ตุลาคม 2567 นะครับ 2567 น้ำท่วม เจียงใหม่ละปูนขนาดหนักเหมือนกั๋นนะครับ ใผตี้จะเดินตาง จากตี้อื่นนะครับ จะเข้าตั๋วเมืองเจียงใหม่ ในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าบ่จ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก็ ขอหื้อหลีกเลี่ยงตวยนะครับ น้ำท่วมสูงขนาด แล้วก็รถติดยาวหลายกิโลครับ อันนี้แยกป่าแดดนะครับ แยกป่าแดดเชียงใหม่ จากแยกป่าแดดไปจนถึงแยกศาลเด็กครับ รถติดยาวเลย แล้วก็น้ำไหลเจี้ยวดู นี่เปิ้นถ้าจะเอาเฮือลงนะครับ มันก็ว่ายรถ อันนี้รถผมครับ คันสีขาวนะ จะไปก็ไปได้อยู่ครับ แต่อย่าดีกว่า เดี๋ยวจะว่ายรถปิ๊กบ้านแล้วครับ ตังในว่าสุดหัวมาแล้วครับตะกี้ น้ำยังไหลแฮง